เอาพ่อใหญ่เจ้าเฮ็ดอีหยัง
โอ้เห็นข้างมาน้อยเนี่ย เห็นข้างมาน้อยเนี่ย
โอ้มัด มัด มัด
มัดอ่อน
เพราะว่ามันอันนั้นเนาะมัน
อืม
มันบ่ขึ้นพี่น้อง
มันขึ้นนะพี่น้องมันบามมาเลย มันไปพุ่นมันก็มันไปพุ่นก็สวยงามนะ
เพิ่นกำลังออกหมากพี่น้อง กำลังออกหมากกำลังออกหมาก
อืม
กำลังออกหมากสวยๆยอดก็ใหญ่ๆได้เก็บยอดนำเด้อตา
เออ นี่เอาอย่าง
เพราะว่าคันบ่เก็บมันก็จะบ่แตกนะพี่น้องนี่ก็เริ่มแตกเริ่มหยังแล้ว มัด มัดให้เพิ่นไปเรื่อยไปตาม อันนี้เนาะ
ตามเฮานะ
ไปตามห้าว มา
เฮ็ดเนี่ยมันก็งามเนาะ นี่นะ
นี่ขึ้นในต้นมะฮุ่งน้ำเดียว เหนียวออกเนี่ยนี่มันไก่มะฮุ่งอะไรนี่มันเขียว ยอดมันก็มาเก็บเอาในเด้อตาเด้อ ถ้าบ่เก็บก็บ่แตกพี่น้องถ้าเพิ่นเก็บเพิ่นก็จะแตก แตกออกหลายเนาะ ถ้าถ้าจะปล่อยไว้จังซี่เนี่ยปล่อยไว้ให้มันเลื่อยไปเรื่อยๆก็จะบ่มี ก็จะบ่มีอัน ยอดเนาะ ยอดเพิ่นก็จะบ่หลาย ถ้าเด็ดแล้วเพิ่นก็เริ่มออกเริ่มแตกพี่น้อง ตานี่เพิ่นจะฉีดน้ำหมักเนาะพี่น้องบ่แม่นยาเด้อ จะเป็นน้ำหมักเนาะ เป็นน้ำหมักใส่อยู่กับสวนเนาะ
หมดหมด
น้ำหมักใส่อยู่กับสวน ผักขาเนี่ยเก็บในเด้อตา
โอ้เก็บแข็งไง
เก็บผักขาเนี่ยผักขางามงาม มีแต่ยอดใหญ่ๆพี่น้องผักขา เสียดายถ้าบ่เก็บถ้าเพิ่นเก็บถ้าเก็บเพิ่นก็แตกจะแตกเนาะ เอาไปแกงพี่น้องแกงใส่หน่อไม้ แกงใส่หน่อไม้ก็แซ่บเนาะพี่น้อง แกงใส่เห็ดก็ได้พี่น้อง ผักขายอดใหญ่ๆงามงาม ยิ่งยิ่งตัดยิ่งแตกพี่น้องผักขานี่ ไปกินกับ ตำหมักฮุงกับข้าวปุ้นกะแซ่บนะพี่น้องผู้เพิ่นมัก แล้วแต่คนชอบคนมักนะพี่น้อง เบิ่งยอดผักบุ้ง ยอดผักบุ้งก็แตกออกคือเก่าพี่น้องมือมือนั้นยายแดงเก็บมือนี้ก็แตกออกงาม อ่อนๆ ถ้าเฮาดูเก็บดู เก็บดูอัน อันนั้นมันแห้งแตกพี่น้องยอดผัก ยอดผักขา สวนตาสินนี่เพิ่นจะบ่มีหญ้าพี่น้องเลย เพิ่นจะอ้าว นี่จะเป็นสวนดอกกระเจียวเนาะนี่เป็นต้น เกาลัดเริ่มใหญ่แล้วพี่น้องเริ่มแตกง่าแตกหยังออก แล้วเกาลักนี่ เกาลัด เอามีดมาตัดตา เอามาตัด อุ้ยกะเพราได้ได้หลายแล้ว กะเพราเอามาปลูกซื้อมาปลูกพี่น้องกะเพราหอม แตกออกดี ตะไคร้มาตัดเลยผัก เพิ่งแห้งตัดแห้งแตก ตัดไปแกงเนาะพี่น้อง ตาสินเพิ่นเป็นคนเหนือเนาะเพิ่นก็จะแกง แกงผักขาเนาะพี่น้อง เพิ่นจะแกงใส่ผักหลายๆผัก ใส่ปลาแห้ง แกงใส่ปลาแห้งเนาะพี่น้อง ก็แซ่บใส่ผักหวานแน่
โอ้ แข็ง แข็งส่งเนาะ
ที่บ่ตะไก่นะมาตัดตอน
ไป
แซ่บพี่น้องหมากนี่แซ่บ ยายแดงกินบ่ต้องลวก มักกินดิบเนาะ
เนาะ เนาะเนาะเนาะ มากเนาะตัวอยู่ตัวยา
มักกินดิบ
ตัวอยู่ตัวยามาก
ถ้าลวกก็หวานอยู่แต่ว่ายายแดงจะมักกินดิบเลยมันจะคือบักแตงเนาะ กินเพิ่นจะคล้ายคลึงบักแตง ก็เลยมักกินดิบ เพราะว่ากินเจ้าของปลูกเองก็บ่ต้องคิดเนาะพี่น้องเพราะว่าบ่ได้ ใส่ยา แต่ว่าปลูกใส่ แต่ว่าปลูก ถั่วพูก็ปลูกพี่น้องถ้าตัวแต่ถั่วพูบ่ทันเป็นบ่ทันขึ้นเนาะ ถั่วพูยายแดงก็ชอบกินเนาะพี่น้อง ชอบกินมักกินถั่วพู อืม อืมตาเพิ่นมาตัด ตัดผักขานะพี่น้อง ก็เลาะตามหัวตามสวนนี่แหละพี่น้องเอ้ย ตื่นขึ้นมาอ่ะ ตื่นขึ้นมา นี่ก็ ยอดมะละเพิ่นก็อยู่ในต้นนั่น พริกตัวพี่น้อง มันจะเป็นแตงโม แตงโมนี่บ่ได้ปลูกพี่น้องปลูก เกิดเอง แต่ว่าเพิ่นเกิดเองก็เคยได้กินเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ต้อง มาปลูกยาก เอามาหว่าน มันก็กะในมันหล่น ก็ได้กินคือเก่า บ่ต้องไปอันนั้น ต้องไปปลูก ใส่ผักมันเถา <laughs> งามพี่น้อง ผักขา ผักขาผัก ผักหยังก็ตาสินไทยทางเหนือหอน เออผักผักละเนาะพี่น้อง ผักละ คนเหนือห้องผักละ คนอีสานห้องผักขา ภาษาไทยผักสะอม
ไปกลับไปซื้อน็อตเขาอยู่
น็อต
กูเกี่ยวเขาอยู่
น็อตหยัง
กูเกี่ยวยิงเนี่ยมันยิงเนี่ย ตัวเล็กเนี่ย
โอ้ มันเป็นหมักม่วง
ก็เปิดเบิ้งนี่เหลืองหื้อแล้ว เหลืองแล้ว
หมักม่วงเพิ่นนั่น ห่อไว้เนาะพี่น้องหมักม่วงน้ำดอกไม้สีทองได้อพี่น้องนี่ เพิ่นใส่ถุงห่อไว้ จะเหลืองงามพี่น้องหมักม่วงนี่ เหลืองงามอ่าคลิปนี้ยายแดงก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้เนาะพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศอยู่กับสวน